หลังจากที่เราสักการะด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนครับเพราะว่าเราจะขึ้นไปสักการะ
หลังจากที่เราขอพรด้านล่างกันเรียบร้อย เราจะขึ้นไปยังชั้นสองด้านบนเพื่อไปชมบรรยากาศและไปขอพรกับองค์มาโจ้หรืออาม่าทับทิมนั่นเองครับ
องค์มาโจ้ครับ สถานที่แห่งนี้ มีอาม่าทั้งหมดสามองค์นะครับ เราจะขึ้นไปดูกันว่า มีองค์ใดบ้างนะครับไปตามกันมาเลยครับ แล้วเราก็ขึ้นกันมาอยู่
แล้วเราก็ขึ้นกันมาอยู่ชั้นสองด้านบนกันแล้วนะครับ
บนอาคารชั้นสองแล้วนะครับตรงนี้ก็คือเป็นที่ประทับขององค์มาโจ้นั่นเองครับ
ตรงนี้คือ สถานที่ประทับของอาม่าทับทิม
ด้านบนจะมีอาม่าทั้งหมดสามพระองค์นะครับ
ด้านบนจะมีอาม่าทั้งหมดสามพระองค์
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะเป็นช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าเราจะเป็นเช่นนี้ครับ
เนื่องด้วยณตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้าจึงไม่สามารถเข้าไปสักการะด้านในได้
แล้วก็ไม่สามารถ
จึงแนะนำให้นั่งขอพรด้านนอก
เดินเข้าไปด้านในได้นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้าหอของอาม่านะครับผม
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้มาสักการะขอพรอามาโจ้นั่นเองครับ
ครับและก่อนจะจากกันไป
ครับและก่อนจะจากกันไปในวันนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์
นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ข้างล่างกันด้วยนะครับ
กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอิ่มบุญพุงกาง
ให้ขอเป็นกำลังใจให้ ทีมงานของเราอิ่มบุญพุงกางกันด้วยครับ
จะได้มีอี พี ต่อๆไป และเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดว่าครั้งต่อไปเราจะพากันไปเที่ยวกันที่ไหนนะครับ